We will walk to
Starfish Beach.
วันนี้ฝนตกจ้า We will walk to
Starfish Beach.
ใช้เวลาเดินประมาณ 20 นาทีถึงจ้า กำลังเดินหาปลาดาวอยู่ค่ะ เขาบอกว่าไม่ต้องไปลึกมากก็เจอ เราก็เลยไม่ได้แบบเปลี่ยนชุดใดๆ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ปลากระโดดโชว์ไปหนึ่งที โอ้ยที่นี่น้ำก็ใสอยู่นะคะ โอ้ยปลาจริงจัง ปลาจริงจัง เยอะมาก ปลาจริงจังเยอะมากเลยค่ะ น่าไปทอดจังเลยปลาจริงจังจ้าเวียนั่นไงจ้า This guy มันน่าทุบสักทีนี่ฮะ เดินหาตั้งนานในที่สุดก็เจอน้องแล้วจ้า จ้าแด น่ารักจังเลย เขาบอกว่าห้ามจับห้ามแตะไม่งั้นน้องช็อกเดี๋ยวน้องจะตายนะคะ ก็ดูได้แต่แบบนี้นะ เขาบอกว่ามันมีทั้งหาดเลยนะคะ คือเราอาจจะต้องลงไปลึกอีกหน่อย ที่นี่นะคะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆเลย เมื่อกี้ทรายเดินผ่านมา เห็นปลากระโดดปลาที่มันปากแหลมๆ เขาเรียกว่าอะไรปลาสากหรือเปล่า แล้วตัวก็ค่อนข้างจะแบบป้อมๆอย่างนี้เลยนะ คือใช้ได้อะไม่ถึงกับใหญ่แบบที่เขามาขาย แต่ก็คือมันเป็นปลาธรรมชาติที่แบบมันอยู่ข้างๆเรานี่เองนะคะ <sighs> พูดแล้วก็น้ำลายไหล อยากจะเอาไปทอดกิน <laughs> ไม่แน่ เขาอาจจะไม่ให้เราจับก็ได้ เดี๋ยวจับเดี๋ยวอาจจะโดนติดคุกนะ สุดท้ายนะคะ เราก็ยอมลงเปียกน้ำเพื่อที่จะไปดูปลาดาวนะคะ ในระยะ100 เมตรเนี่ย เห็นปลาดาวประมาณ 15 ตัวได้เลยนะ ตอนนี้เราก็ต้องกลับกันแล้วเนาะ แล้วดูตอนจะกลับแดดเพิ่งออกความสวย โอ้ยฉันกลับบ้านแล้ว กลับแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย